ครั้งแรกที่ต่างชาติบันทึกถึง สยาม เมื่อ 500 ปีก่อนรู้ไหมว่าพวกเขาพูดถึงเราอย่างไร ครั้งแรกที่ สยาม ปรากฏในบันทึกของชาวต่างชาติ เมื่อชาวโปรตุเกสเดินทางถึงอยุธยาในปีพุทธศักราช 2054 รู้หรือไม่ ชาติแรกที่พูดถึง สยาม คือชาวโปรตุเกสเมื่อกว่า 500 ปีก่อนพวกเขาเขียนว่าเรามีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มีช้างศึกและค้าขายกับจีนนี่คือจุดเริ่มต้นที่ ประเทศไทย ปรากฏตัวบนเวทีโลก หลายคนอาจเคยสงสัยว่า ประเทศไทยเริ่มปรากฏบนแผนที่โลกเมื่อใด คำตอบคือเกือบ 500 ปีก่อนเมื่อประเทศโปรตุเกสกลายเป็นชาติแรกของยุโรปที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับ สยาม ซึ่งก็คือชื่อเดิมของประเทศไทยในสมัยโบราณ โปรตุเกสคือชาติแรกที่รู้จัก สยาม ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2054 คศ 1511 หลังจากที่โปรตุเกสยึดครองเมืองมาลากา ในมาเลเซียปัจจุบัน ได้สำเร็จกษัตริย์มานูเอลที่หนึ่งแห่งโปรตุเกสได้ส่ง ดูอาร์ต แฟร์นันเดส ดูอาเทเฟอร์นันเดส เป็นทูตเดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี การเดินทางครั้งนั้นนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีนักการทูตยุโรปมาเยือนสยาม พร้อมกับมีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรของเราอย่างเป็นทางการ สยาม ในสายตาชาวยุโรปยุคแรก บันทึกของชาวโปรตุเกสในยุคนั้นกล่าวถึงสยามในลักษณะที่น่าทึ่งพวกเขามองว่า กรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรใหญ่ที่รุ่งเรือง มีกษัตริย์ทรงอำนาจและผู้คนจำนวนมากอยู่ภายใต้การปกครอง มีระบบทหารที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะ ช้างศึก ซึ่งเป็นที่น่าประทับใจสำหรับชาวยุโรป มีการค้าขายกับจีนอินเดียและดินแดนอื่น ๆ ในภูมิภาค ผู้คนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยและมีมารยาทดี ในบันทึกเหล่านั้นยังมีการเรียกชื่อประเทศเราว่า ชีออน หรือไซอัม ซึ่งกลายมาเป็นคำว่า สยาม ในภาษาอังกฤษในเวลาต่อมา จุดเริ่มต้นของสัมพันธ์สยามยุโรป การติดต่อกับโปรตุเกสครั้งนั้นไม่เพียงเป็นเรื่องการทูตเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทางการค้ากับโลกตะวันตกโปรตุเกสได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาสู่ดินแดนสยามเช่น เทคนิคการต่อเรือแบบยุโรป อาวุธปืนและดินปืน ขนมหวานแบบฝรั่งอย่างฝอยทองทองหยิบทองหยอด ซึ่งมีรากเหง้ามาจากขนมของโปรตุเกส The Summer Oriental บันทึกที่พูดถึงสยามในยุคแรก อีกหนึ่งบุคคลสำคัญคือ ทอมมัสโป โทมไพเรส นักเดินทางและเภสัชกรชาวโปรตุเกสผู้เขียนหนังสือชื่อ The Summer Oriental ระหว่างปีคศ 1512 ถึง 1515 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเอกสารโบราณที่กล่าวถึง สยาม ว่าเป็นอาณาจักรมั่งคั่งและมีอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกร็ดน่ารู้ สยาม ปรากฏบนเวทีโลกเป็นครั้งแรกในสายตาชาวยุโรปผ่านนักการทูตและนักเดินทางโปรตุเกสเมื่อกว่า 500 ปีก่อน เป็นจุดเริ่มต้นของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการค้าและเทคโนโลยี แม้แต่ขนมหวานบางชนิดที่เราคุ้นเคยยังมีรากเหง้าจากโปรตุเกส การบันทึกของชาวโปรตุเกสเมื่อกว่า 500 ปีก่อนไม่เพียงเผยให้เห็นภาพของสยามในสายตาชาวยุโรป แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมต่อระหว่างโลกตะวันตกกับอาณาจักรไทยในอดีต เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาและบทบาทของสยามในเวทีโลกยุคแรกเริ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทีไดอารี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ